ก็กราบสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆทุกท่านที่กำลังใช้ออกซิเจนหายใจกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า อ่าอะไรวะ Roblox เออ ชื่อว่า Roblox นะครับ แล้วก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปลุยทีมดราก้อนบอลนะครับ ทีมดราก้อนบอลของผมวันนี้ก็จัดมาแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะได้กี่ wave ตัวแรกเลยผมบอกเลยว่าตัวนี้ขาดไปไม่ได้ครับกำลังเป็นกระแสมากๆเลยนะครับ ยิ่งกว่าแบบ กระแสเพลงอ่ะติดแฮชแท็กมาศูนย์เลยอ่ะเขาแบบมาหนึ่งของเรามาศูนย์เลยนะมาเหนือกว่าเขาอ่ะนะครับ ก็เจ้าตัวนี้มีชื่อว่าโบลี่นะครับเออก็เป็นลูกพี่ลูกน้องผมเองแหละก็เป็นลูกศิษย์ผมแถวบ้านผมนะครับ ตัวนี้ก็เวลแปดสิบแล้วนะก็มีเออร์วินนะครับแล้วก็มีบูมาแล้วก็มีฟิเตอร์หกดาวนะครับแล้วก็มีทังนะครับแล้วก็มีโกคูแบ็คพิงนะครับจริงๆเนี่ยมันขาดเบจิต้าไปผมจะเอาเบจิต้ามาแทนเออร์วินเว้ยแต่ว่ากูไม่มีไงกูไม่มีกูจะเอาแค่นี้อ่ะเออก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าว่า จะได้กี่ wave ก็สามารถคอมเมนต์คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับว่าจะได้กี่ wave โอเคไป
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้วางบูมาครบแล้วเดี๋ยวผมจะวางโบลี่ต่อเลยนะครับเพราะว่า โบลี่มันทุกๆ wave มันจะเพิ่มมันจะเพิ่ม damage ให้เรานะครับเออทุกๆการฆ่า wave มันจะเพิ่ม damage ให้เราสามร้อยนะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบวางตั้งแต่ต้นๆเลยครับโอเคขอวางไปก่อนเลยนะ ไปครับต้องวางให้ครบด้วยเพื่อ damage ที่รุนแรงนะครับมันจะมีผลมากเลยนะครับสำหรับทีมดราก้อนบอลเราแต่ผมก็ยังรู้สึกเสียดายอยู่ดีนะว่าผมไม่มีเบจิต้าจริงๆผมอยากได้เบจิต้ามาไว้มากเลยมันจะได้แบบ ครบทีมจริงๆอ่ะเออถ้าได้เบจิต้ามันจะครบทีมจริงๆแต่ไม่มีไงโอเค ผมน่าจะต้องวางทั้งไว้ก่อนนะครับนะวางไว้ก่อนเนี่ยเพื่อที่จะเคลียร์รีบๆเคลียร์ wave นะครับเออมันจะมันจะมันจะพูดว่าทั้งหรือทั้งหรือยังไงดีวะเออผมว่าไม่ออกเหมือนกันช่างมันนะครับ โอเคผมวางฟิเตอร์ต่อเลยดีกว่านะครับจะได้เคลียร์ตัวแอร์ได้ไม่ต้องมารอให้โบลี่ตีอะไรเงี้ย ฟิเตอร์ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าดีนะดีเล่นคือผมมองว่ามันเล่นได้ทั้ง story mode แล้วก็ infinity mode เลยนะเพราะว่า damage มันก็จัดจ้านนะครับแล้วก็เงิน up อะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงมากนะเออเงิน up อะไรมันก็ไม่ได้แพงมากครับ ครับสำหรับใครที่แบบไม่มีพวกรอยมัสแตงหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยอยากอยากได้ตัวแอร์ดีๆผมก็แนะนำเลยครับฟิเตอร์ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันครับแต่ว่าส่วนมากส่วนมากตอนนี้นะรู้สึกได้เลยว่าโบลี่ผมแบบช่วงนี้คือ meta แน่คือ meta แน่นอนครับเออจริงๆผมก็เคยคิดคิดไว้อยู่แล้วแหละสำหรับสำหรับโบลี่ผมมองว่าคือยังไงก็ต้องกลับมาเก่งได้แต่ผมในในความคิดผมคือเขาอาจจะแบบว่าลดลดอันนั้นนะลด cooldown ลดวิการโจมตีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเอาไปมากลับมาแบบเพิ่ม damage ให้แต่ละ wave อันนี้ก็ถือว่าก็กลับมาได้ครับเออสำหรับผมก็เกินคาดนะผมคิดว่ามันมันจะลด cooldown นะเพราะว่ามันตั้งสิบหกวิเลยนะเออแต่ว่ามันก็เป็นแบบ full เอ โอ อี นะมันก็ต้องเข้าใจแหละว่าถ้าเกิดวิ cooldown น้อยเนี่ยคือแบบจะโกงเยี่ยเลยนะครับแต่ว่ากลับมารอบนี้ก็กลับมาแบบเพิ่ม damage ก็ถือว่าผิดคาดมากเลยนะก็ช่างมันนะครับก็อย่างน้อยก็ผมก็มีไว้ติดตัวนะครับใครที่ไม่มีก็หาแบบสุ่มสี่ดาวแล้วก็มาอีโวได้นะครับเออตัวนี้ต้องติดตัวไว้เลยนะยิ่ง meta ช่วงนี้คือแบบโหดจริงโอเคผมขอวางโกคูแบ็คพิงเพิ่มไปเลยให้มันตันๆโอเคครบแล้ว นะโอ้ผมขอขายตรงนี้มาวางตรงนี้ดีกว่า โอเคสำหรับด่านใหม่นะครับด่านนี้ผมไม่รู้ว่ามันคือด่านอะไรนะเออผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันคือด่านจากเรื่องอะไรนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะเล่นสายวางเนินนะครับหรือว่าตีตัวแอร์แนะนำด่านนี้เท่านั้นเลยนะครับเพราะว่าดูครับคุณวางตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้แล้วก็ตรงนี้ก็ได้แล้วมันก็เส้นทางเดียวเลยเออเนี่ยเห็นไหมมันก็เส้นทางครอบคลุมหมดเลยนะครับโดยเฉพาะมีฮอกเนี่ยจะวางได้คุ้มที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามันวงกว้างนะครับแล้วก็ตีได้หมดเลยนะครับแต่ว่า แต่ว่าด่านนี้ผมรู้สึกว่าใครที่จะเอาแบบเล่นแบบพวกสายติดติดติดบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมมองว่าด่านนี้ไม่ไม่เหมาะสมนะครับเท่าด่านเออด่านนี้พาราสูนะเออด่านด่านนี้มันทางมันสั้นไปนะครับแต่มันก็ถือว่ายาวในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังสั้นอยู่นิดนึงโอเคในเมื่อวางแล้วก็วางทั้งไปเลยแล้วกันนะครับ ทั้งหรือทั้งหรืออะไรเรียกยากอะเอาเป็นว่าเรียกทั้งแล้วกันนะมันเป็นรูปเบจิต้านะเออตอนที่มันเข้ามาตอนแรกเว้ยเชื่อไหมผมนึกว่ามันเป็นลูกของโกคูเว้ยจริงๆแต่แม่งเอาไปมาเป็นลูกเป็นลูกของเบจิต้าเฉยเลยเว้ยเออกูก็ เนี่ยคุ้นๆเนาะเออมันตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นลูกไม่เบจิต้าก็โกคูแต่แวบแรกผมผมนึกว่ามันเป็นเออโกคูเว้ยแต่ที่จริงมันเป็นเบจิต้าเออก็ก็นั่นแหละก็ช่างมันลูกใครก็ไม่ใช่ลูกกูอยู่ดีนะครับวางไปเลย damage ก็จัดจ้านเลยนะท่านผู้ชมเห็นอย่างนี้ก็บอกได้เลยว่าแรงครับคุ้มมากเลยครับตัวนี้ผมมองว่าเหมือนอิจิโกะนะครับอิจิโกะตัวใหม่ที่ตีไกลกว่าเดิมนะครับแล้วก็ damage แรงกว่าเดิมแรงกว่าอิจิโกะคือดีกว่าอิจิโกะแน่นอนครับดีกว่านะครับแต่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันดีดีกว่าเอ่อมินาโตะหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมไม่มีมินาโตะไว้ไงเออลืมลืมดู damage ลืมดูอะไรด้วยแต่ว่าตัวนี้คือดีนะครับ story mode คือต้องจัดครับเออคือคือแบบต้องมีไว้ตัวนี้ดีมากโอเคเดี๋ยวผมจะขอไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวไปตัดไปอีกทีตอนแบบมันเริ่มหลุดแล้วเริ่มอะไรผมจะได้วางเออวินอะไรด้วยดีกว่าไป
ก็ระหว่างที่เรารอเนี่ย ผมจะมาสอนกด buff วนให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เออ เป็น buff วนเออร์วินนะ มาดูกันว่าผมจะสอนได้ <laughs> ให้ท่านผู้ชมเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเค ก่อนแรกเราต้องซื้อเออร์วินมาก่อนเลยนะ โอเค ซื้อมาสักประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่าแล้วเราก็ อัพไปก่อนนะครับ ดูว่ามันครอบคลุมถูกทุกคนไหม โอเค อย่างนี้ก็ทุกคนนะครับ อ่า ทุกคน แล้วเราก็ซื้ออีกตัวนึงมาวางไว้ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเขางงว่า เอ้ยทำ buff วนทำไมต้องซื้ออีกตัวมาวางไกลปกติมันต้องวางชิดกันไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ โอเค นะครับ โอเคได้แล้ว ท่านผู้ชมครับ พอเรา พอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม ให้เรา ให้เรากด buff ไปเลยครับ ไป กด buff อย่างนี้ครับ พร้อมได้คูณสองนะครับ เห็นไหม damage มันขึ้นเป็นร้อยหกสิบเก้าอันนี้เวลแปดสิบแล้วนะ นะครับ พร้อมได้อย่างนี้ครับ เรา เราซื้อมาอีกตัวครับ อ่า ซื้อมาอีกตัววางไว้ตรงหน้าก็ได้ครับ แล้วก็อัพไป อ่า โอเค โดนทุกคนนะครับ แล้วก็กดไปเลยครับ อ่า พอกดอย่างนี้ใช่ไหมท่านผู้ชม พอเรากดอย่างนี้เข้าไปปั๊บ เห็นไหมตัวนี้มันจะได้สองร้อยสี่สิบนะครับ ก็คือ เออมันก็คูณ คูณสามได้แหละ ให้เราซื้ออีกตัวหนึ่งครับ อ่า ซื้อมาเลย แล้วครับ โอเค ดูว่าครบทุกคนไหมโอเค ครบ นะครับ พอซื้อมาแบบนี้ปั๊บ ให้เรากดครับ เอ้ย จริงๆ ซื้ออีกตัวก็ได้นะ เออ ซื้ออีกตัวก็ได้ท่านผู้ชม อ่า ซื้อไป ปั๊บ โอเค โดนอยู่ นะครับ ให้เรากดเลยครับ ปั๊บ เห็นไหม พอเรากดปุ๊บครับ เราจะมีสองตัวนะครับ ที่ buff ตันแล้วนะครับ สองตัวที่ buff ตันแล้วสามารถกดได้ครับ เราก็กดเลยครับ อ่ะ เรากดเลยปั๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะวนเลยครับทีเนี้ย เห็นไหม มันก็จะเอ่อได้ buff เต็มแล้ว เห็นไหม ตัวนี้สองตัวนี้มันก็จะ cooldown พอดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังว่างนะครับ ตัวนี้ก็ยังว่างนะครับ เพื่อแบบใครแบบ อุ้ยกลัวกดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย ซื้ออีกตัวครับ ซื้ออีกตัวครับ แล้วก็อัพไปนะครับ พออย่างนี้แล้วก็เราดูว่า เฮ้ยสองตัวนี้เนี่ย cooldown ยังนะครับ กดไปดูไปเรื่อยๆ อ่า พอ cooldown ปั๊บ อ่ะ อันนี้ผม ผมน่าจะลืมกดมา ใช่ไหม อ่า อันนี้ผมลืมกดนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมลืมกด เห็นไหม โอ้ ลืมกด <laughs> เอาใหม่ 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 เดี๋ยวงง เดี๋ยวงงกัน โอเค กด ปั้ง อ่า โอเค โดน buff อ่ะพวกนี้ไม่โดน buff กด ปั้งโอเค รอ buff โอเคเรารอสักสักแบบ ประมาณยี่สิบวิก็ได้เออยี่สิบวิก็ได้นะครับรออีกสักประมาณยี่สิบวิก็ได้ผมผมสามารถซื้อได้อีกสองตัวใช่ไหมโอเครอประมาณสักยี่สิบวินะ โอเคพอได้ยี่สิบวิปั๊บซื้ออีกตัวหนึ่งไป โอเคดูครอบคลุมโอเคครับเราก็กดตัวที่ว่างเลยโอเคกดตัวที่ว่างตัวนี้ก็ได้อ่าตัวบนสุดกดไปอ่าตัวนี้ก็จะว่างเลยครับ ตัวนี้ก็จะว่างนะครับแล้วก็ รอรอหมดกดโอเค นะครับพอหมดปั๊บ ให้เราซื้ออีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ก็ในกรณีที่ผมลืมนะผมเลยต้องซื้อใหม่นะ โอเคไป โอเคไม่คุ้มหมดช่างแม่งมันแล้วกันครับให้เราซื้ออีกตัวหนึ่งแล้วเรากดครับ อ่าอย่างนี้ครับแล้วเราก็รอครับทีนี้ เออ รอบแรกเรากดตัวนี้ใช่ไหมปั้งนะครับแล้วเราก็มากดตัวนี้อีกปั้งนะครับแล้วเราก็ ซื้อตัวมาวางตรงนี้ปั้งนะครับแล้วเราก็กดโอเค เดี๋ยวรอรอก่อนนะครับ รอหมดโอเคหมดกดอ่า ทีนี้เราจะกดได้แค่สองตัวนะ buff บนจะกดได้แค่สองตัวนะครับทีนี้จริงๆมันจะกดได้หลายตัวแต่ว่าผมลืมตอนแรกเออมันก็เลยกดได้แค่สองตัวก็ช่างมัน แล้วเราก็ซื้อวางไม่ได้แล้วโอเค ตัวนี้ก็ยังมี buff นะครับเผื่อ เผื่อไอ้ตัวนี้หมดเห็นไหมไอ้ตัวนี้หมดแล้วก็กดกดได้เห็นไหมต้องมี buff ตลอดนะครับการที่เราจะกด buff บนเนี่ยเราต้องมี buff ตลอดและเราต้องดูตลอดด้วยนะครับเออ คือกูเบื่อตรงนี้เลยกูต้องดูตลอดเนี่ยอันนี้หมดแล้วเห็นไหมเรารีบกดเลยหาตัว ปั้งโอ้โหเห็นไหมกดช้ากดช้าครับอันนี้คือเรากดช้านะ แล้วก็เลยจะเป็นแบบนี้แหละนะครับกดไปเลยนะครับ กดมั่วไปเลยครับไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจพยายามกดให้เร็วที่สุดตัวไหนที่ไม่ขึ้น buff เออร์วินตัวไหนที่ไม่ขึ้น buff ให้กดตัวที่มี buff แล้วกดให้เร็วที่สุดนะครับเห็นไหมพออันนี้หมดกดกดอย่างเดียวครับแนะนำครับกดอย่างเดียวสูตรผมคือกดอย่างเดียวอย่าไปสนใจ นะครับ กดอย่างเดียวครับ จริงๆมันได้แล้วแหละแต่กูก็ทำให้มันยากนะเออกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตอนนี้เราก็กดไปนะครับพอเรากดไปแล้วตัวว่างแล้วก็เออรอหน่อยนะครับถ้าเราเพิ่งกดรอแล้วก็รอหน่อยนิดนึง นะ รอนิดนึงรอนิดนึง ตัวนี้ยังไม่หมด buff เลยโอเคกดช่างมันนะครับ โอเคตัวนี้หมด buff แล้วใช่ไหมแล้วก็กดตัวที่มี buff อ่าปั้งนะครับแล้วมันก็จะ cooldown เดี๋ยวมันจะ cooldown เสร็จแล้วก็กดตัวนี้ เออมันกดได้ทีเดียวไม่ใช่เหรอวะ ใช่ไหมผมกดไปปั๊บผมก็ต้องรอเริ่มใหม่ เออว่ะ กูรีบวางเกินไปเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันครับถือว่าใครทำตามผมมั่วมาถึงตอนนี้ก็สุดยอด very good กูยอมใจมึงจริงๆโอเคหมดปั๊บกูก็กด ขยันกดขยันกดเข้าไว้ขยันกดเข้าไว้ ขยันกดเข้าไว้เพื่อน โอเค ขยันกดเข้าไว้ ขยันกดเข้าไว้ครับ ขยันกดเข้าไว้ ขยันกดเข้าไว้ ขยันกดเข้าไว้เพื่อน ปึ๊บปึ๊บอ่าติดว่ะ อ้าวแล้วติดเฉย เฮ้ย เมื่อกี้ผมกด กดทันนะ เห็นไหม เฮ้ย เห็นไหม ผมกดตัวนี้อ่ะ เมื่อกี้กดตัวนี้เลย กดทันติด เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วสูตรว่าผมผมขายทั้งสองตัวนั้นเลย มึงมา buff damage ตรงนี้ดีกว่าเยอะเพื่อน จริงๆ โอเค มึงไม่มี buff ใช่ไหม กูกดให้ ไป โอ้ น่าจะไม่ถึงมั้ง ถ้าวางตรงนี้ไม่น่าถึง ขอวางตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย buff บด เฮ้ย เฮ้ย โอเค กดทันแล้วเว้ย มาว่ะ เป็นไง ศูนย์ว่าผมบอกแล้ว โอ้โห แบบมั่วยังได้ครับ โอเค วางไปเลยทั้ง วางตรงไหนก็วางเถอะ เป็นไงศูนย์ว่าผม ผมบอกแล้ว ถ้าใครอยากให้ผมสอนทีก็ คอมเมนต์กันมาได้นะ จริงๆมันจะง่ายมาก ถ้าเกิดกูไม่วางมั่วอย่างนี้ <laughs> เออ กดไป กดอย่างเดียวครับ กดอย่างเดียว ถ้าตัวไหนไม่มี buff ก็คือกดอย่างเดียว กดตัวที่มี buff ให้กับตัวที่ไม่มี buff ให้มันขึ้น buff โอเค buff buff อย่างเดียว งง งง กูก็งงนะครับ ไป เห็นไหม ติดแล้ว เฮ้ย นี่ขนาดผมมั่วนะ นี่ยังติดครับ โอ้โห wave สี่สิบเจ็ดนี้ชิว เอ้ย ทำไมมันไม่มีตัวเข้ามาเพิ่มวะ หรือว่า โอเค ปลอดภัย ก็แปลกใจเหมือนกันนะ ผมกด ผมกดอันนั้น auto skip เออ auto auto skip แต่ มอนมึงออกมาทีละนิดทีละนิด กูก็แปลกใจเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยลืมกด โอเค กดทันอยู่ ไอ้พวกนี้ก็รอบุญกุศลกูนะ ไอ้พวกที่ไม่ถึงวงเนี่ย ก็รอบรอบุญกุศลกูนะครับ เฮ้ย นี่โกคูแบ็คพิงก็ damage จัดจ้านในย่านนี้อยู่นะ ดูสิ โกคูแบ็คพิงก็เวลห้าสิบห้าครับ ตีสามพันสามเลยนะ พอ buff ให้แล้วก็ตีสามพันสาม ส่วนอันนี้ก็สามพันสามเหมือนกันครับฟิเซอร์ เอ้ยโกคูแบ็คพิงดีกว่าฟิเซอร์ว่ะ ในเรื่อง damage นะ ถ้าเกิดเวลเท่ากันนะ ดูสิ อันนี้ขนาดเวลไม่เท่ากันก็โกคูแบ็คพิงก็ยังเยอะกว่านิดนึง แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องวงมากกว่า ที่โกคูได้กว่า เฮ้ย เมื่อกี้ผมกด buff ผิด เฮียผมไม่กดตัวไม่มี buff ดูสิ โอ้ พระเจ้าจอร์ด กด buff ผิด ไอ้เอ้ย ผมกด buff ผิด ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่ก็ได้ โอเค คูณสองก็น่าจะไหวอยู่มั้ง ครับ ตอนนี้ก็เข้ามาที่ wave สี่สิบเก้าแล้วนะครับ แต่ว่าของผมห้าสิบหกนะ หมายถึงน้ำหนัก นะครับ โอเคไหวอยู่ อุ้ย ถังนี้ อุ้ยหมื่นสามเลยเหรอ อุ้ย ถังถังเอาเรื่องนะ ถังหมื่นสามเลยนะ เฮ้ย นี่ก็แรงนะ ดีกว่าอีจิโกะกูอีกไอ้เหี้ย กูไม่น่าไปเปลืองตัว อี พี อัพอีจิโกะเลยว่ะ ไอ้เหี้ยถังดีกว่าเยอะเฮ้ยเฮ้ยรีบกด รีบกด มีตัวไหม โอเค ไป เดี๋ยวไม่ไหวเอานะครับ ก็ต้องรอให้เจ้าอ่า โบลี่นะครับ cooldown ให้รีบๆนะครับผมอยากให้โบลี่แม่งเหลือ cooldown สิบวิก็ยังดีป่ะนะ เออแต่ว่าน่าจะโกงเกินไปนะครับถ้าเกิดเหลือ cooldown สิบวิก็คือโคตรพ่อโคตรแม่โกงอะดูดิ damage สามหมื่นอะ cooldown สิบวิเอาง่ายๆนะลอยมัดแตงวิวแปดสิบ ตีหนึ่งหนึ่งหนึ่งวินะครับ หนึ่งหนึ่งวิใช่ไหมหนึ่งวิมันตีประมาณหนึ่งพันหนึ่งอันนี้คือ buff แล้วนะหนึ่งวิตีประมาณหนึ่งพันหนึ่งนะครับ เท่ากับว่าสิบวิมันจะตีแค่หมื่นหนึ่งนะลอยมาแตงลอยมาแตงเขากันว่าเขาว่ากันว่านะเป็นตัวแอร์ที่ดีที่สุดเมื่อสองสามวันที่แล้วก่อนที่โบลี่จะ up อันนี้อันนี้อันนี้ผมได้ยินมานะเมื่อสองสามวันที่แล้วเขาบอกว่าลอยมาแตงเป็นตัวแอร์ที่ดีที่สุดเพราะว่าตีเร็วแล้วก็ตีแรงนะครับแต่ถ้าเกิด buff อะไรแล้วสิบวิมันจะตีได้ประมาณ หนึ่งหมื่น ประมาณไม่ใช่สิ ไม่ใช่หนึ่งหมื่นสิประมาณ ประมาณเท่าไหร่วะประมาณเกือบเกือบเกือบสองหมื่น สิบวิ ประมาณเกือบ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 สองหมื่นนะครับสิบวิประมาณเกือบเกือบสองหมื่นต่อตัวนะครับสิบวิ ประมาณเกือบเกือบสองหมื่นต่อตัวแต่ว่าโบลี่เราตัวเดียวตีสามหมื่นหกเนี่ยตอนนี้คือตีสามหมื่นหกเลยนะครับถ้าเกิดมันเหลือสิบนะถ้าเกิดมันเหลือสิบวิ cooldown มันเหลือสิบวินะมันจะโหดกว่าลอยมาแตงยิงแต่อันนี้คือเขาเพิ่มมัน cooldown สิบหกวิไงมันก็ลอยมาแตงก็ดีกว่านะครับ ดีกว่าไม่เยอะหรอกนิดเดียว เฮ้ยผมว่าหลุด หลุด หลุดชัวร์ เฮ้ยเกือบเกือบกด buff ไม่ทันเลยเย้ยเมื่อกี้เกือบกด buff ไม่ทัน นิดเดียว เนี่ยเท่ากับว่าเราได้กดแค่สองตัวนี้นะจริงๆเนี่ยเวลาเรากด buff ให้พวกนี้เราได้กดแค่สองตัวนะเออก็ช่างมันครับ ก็ยังก็วนได้เรื่อยๆอุ้ยตอนนี้ wave ห้าสิบสามแล้วเหรอ เฮ้ยถือว่าเอาเรื่องว่ะแต่เรียบร้อยดูทรงน่าเรียบร้อยครับอ่าหลุดแล้วครับช่างมันครับผมว่า damage ไว้ก่อนดีกว่า น่าจะหลุดโอเคหลุดแล้วไม่เป็นไรครับ ก็เอาง่ายว่า wave ห้าสิบสามมาดูกันซิว่าห้าสิบสี่ไหม มาดูกันว่าจะห้าสิบสี่ไหมครับ แต่ว่าผมของผมห้าหกนะย้ำเลยของผมห้าหกนะครับเพราะว่าน้ำหนักผมมันก็เพิ่มขึ้นอยู่น่าจะ up size เป็นห้าแปดเร็วๆนี้หลุดเรียบร้อยครับ ไปเองนะครับห้าสิบสี่นะครับแล้วก็ damage อยู่ที่ห้าสิบอุ้ยเท่าไหร่นะ เฮ้ย damage อยู่ที่หกสิบจุดสี่นะครับหกสิบจุดห้าอ่ะผมจะรอจนว่ามันจะดับเลย โอเคหกสิบจุดหกก็สรุปเลยแล้วกันนะครับเราเอาทีมดราก้อนบอลเราไปครับก็ได้ประมาณ ประมาณห้าสิบสี่ wave นะครับอ่าห้าสิบสี่ wave แล้วก็ damage หกสิบจุดหก เอ็ม นะครับหรือว่าประมาณหกสิบล้านกับอีกหกหมื่น แล้วก็เศษบาบาบานะครับโอเคก็ ยังไงถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดผิดพูดขัดใจใครก็ขออภัยมาณที่นี้กันด้วยนะครับใครที่ยังงงๆเกี่ยวกับ buff เออร์วินก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้จริงๆผมก็สอนไปมันก็น่าจะง่ายอยู่นะครับถ้าเกิดผมไม่วางมั่วแล้วก็กดพลาดนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ราตรีสวัสดิ์